จนต้องมองเวทีตรงนี้นะครับแต่นี่ก็มีแต่พิธีกรนะครับ กับชุดการแสดงจาก
สพมขอนแก่น
เชิญครับมาแล้วนะครับโอ้โหมาครับมาสนุกหน้าเวทีกันหน่อยครับยกย้ายสายกันหน่อยเร็ว
อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านไปเอานมให้ลูกนะครับ
เพราะเพราะเพราะ
ว่าคันเครียดหายในใต้เลย
เรายังไม่ครบเลยนะครับตอนนี้นะครับ
คุณครูเปียกครับคุณครูเปียกครับ
เปียกมา check sound เปียก
คุณครูเปียกอยู่นี่ครับมาแล้วครับคุณครูเปียกนะครับ
จะบอกว่าไปเล่นไฮโลจะเริ่มปวดหัวเลย
ถ้าพร้อมแล้วบอกพิธีกรด้วยนะครับ
ปักเปียกแทงไฮโลสูงต่ำๆปืน
โอเคครับ
ผมมีสิทธิ์เสียคนว่า โอ้ย มนรัก
ฮัก
ฮัก
คู่
ครู ขอเสียงปรบมือต้อนรับั
เชิญคร บ
การแสดงของสพมขอนแก่น
สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนคู่ทุกคนคู่ทุกคนครับ เมื่อนี้เนาะครับเนาะ แต่งหน้าตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายสามพี่น้อง หน้าเปื่อยหมดแล้วเพราะเป็นอย่างครับ วันนี้เราจะมาดูตำนานรักของคุณครูนะครับ การแสดงในวันนี้เนี่ยขอบคุณท่านผู้บริการชัยพรศรีมาศนะครับ ที่อำนวยการแสดงพวกเราให้ซ้อมสามวันนะครับทวนเลยนะครับ วันนี้เราจะดูนะครับตำนานรักของคุณครู ตั้งแต่เรียนจนจบจนเป็นครูจนมาเจอกันนะครับ โอ้โหอาจจะกินเรามากๆครับโอ้ขอไว้ครับ <laughs> วันนี้เราจะนำสต็อกสนุกแบบมันๆไปเลยนะครับพี่น้องครับ มา ตอนสมัยเรียนกันจังสิพี่น้อง เป็นนักศึกษาเนาะมักมวนเนี่ย นอกจากสิมักมวนกับมักเมา ก็เลยมาพอกันซะแล้วพี่น้องครับ เมื่อนี้สิเป็นตำนานรักของหนุ่มชุมแพกับสาวเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ เพื่อนพ่อสมัยเจ้าของเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ขันไปเรียนเมืองเลยก็จะเที่ยวโลกวัดละผมว่า เที่ยวไปเที่ยวมาพอกันจ้อย ก็ ช่วงเต้นก็จะมั่วๆกันหน่อยนะครับ ผู้บ่าวผู้สาวก็สัญญากันไว้ ว่าสิแต่งงานกันหลังจากเรียนจบ เพิ่นก็ไปสอบบรรจุห้องเดียวกันซะเนี่ย หลังจากเรียนจบก็ได้บรรจุพี่น้ำพี่น้องเอ๋ยไปสอบมองเดียวกัน ยืมบัญชีคนละมองซะแล้วเบตงยะลากับแม่สายเชียงราย ผู้สาวกับเหงาซะแล้วเบิ่งขึ้นหอดผู้เบา ขอเสียงหน่อยครับ หางเครื่องลงหางเครื่อง นั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย จับรถลาจับรถไม่เป็นการแสดง สมน้ำหนารถผู้มาบรรจุอำเภอเบงตุงจังหวัดยะลา ผู้สาวในอำเภอ แม่สายจังหวัดเชียงราย โอ้ยนี่ตรวจให้ แต่ว่าบุญวาสนาก็ได้มาเจอกันที่โรงเรียนจตุรวิทยาคารครับ
นาทุ่งน้อยน้องแห่งอยากให้อายเข้ามาซอยน้องอยากให้รอ ปล่อยน้ำใส่นาน้องแน่ ฮึดฮึดฮึดเอ้ามา
โอ้ยมันเพื่อนพี่น้องเลย ไอ้มาลูกเป็นแต่มาป่วยอ่ะ
ฮึดฮึดฮึด นาทุ่งน้อยที่แม่ให้มา ปั่นคันนาจิตไปขอบคุณค่ะ ยังบ่เคยได้ว่าไทยรอให้อายมาไทยเอามาดันดันดันเอ้านั่งลงอย่าไปวันวานเป็นสำคัญบ่หน่อยมันต้องปีขอบคุณค่ะ หอดฤดูสิทำดีขอบคุณค่ะมาลงดินบ่ได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บอกมาไว้ไว้ไอ้น้อง หาคน ที่ในงานทำทำงาน
ขอบคุณค่ะ ฮะอ่าขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้อ ไอ้ไอ้จ้าขยับเข้ามาไปหนับที่หน้าให้แน่
น้องน้องจ๋า หน้าน้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหน้าทงในเงายังขาดคนดูแล
คอยเทคแคร์
ไปน้ำใส่หน้าไปน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แช่ปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง
ไอ้ไอ้จ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ๋า กันแทนหน้าน้องที่ในคักแท้
หน้าทุ่งในเงายังขาดคนดูแล
ไอ้สิอาสาเป็นคนคอยเทคแคร์
ไปน้ำใส่หน้าไปน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ใส่แน่
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ขอบคุณค่ะ ไอ้ไอ้จ้า ขยับเข้ามาไปน้ำที่หน้าให้แน่
น้องน้องจากบ้านอันแทนหน้าน้องคือใหญ่คักแท้
นั่นคงไม่น้อยยังขาดคนดูแล
ครับไอเสียสาเป็นคนคอยเทคแคร์
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่
เอาไอ้ไอ้จ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจากบ้านอันแทนหน้าน้องคือใหญ่คักแท้
นั่นคงไม่น้อยยังขาดคนดูแล
ไอเสียอาสาเป็นคนคอยเทคแคร์
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่
ไปน้ำใส่เอาขอบคุณค่ะ
ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับมาแล้วเจอกันสำหรับทุกท่านนะคะ
ครับ
พี่น้องครับ อย่าลืมไปงานแจงจันตูนะครับคู่นี้แหละไป ก่อนอื่นต้องขอลุยกันหน่อยเร็วใครยังไม่รู้ลุกขึ้นมา ไม่รับพูดนะ
กับไฟ ทางอีสานคิดฮอดตาบ้านแต่นายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสินั่งน้องแนมตา ยามมือได้มา ออกหวนอยู่เทิงบน
แนมฝนย้อยแดดย่อยอ่อยยามมือแลง น้องคือสิกุ ใจสับสน ถ้า คนลา หายอีกบ่โดน สิกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนในหัวใจ
อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไกลนี้ น้องพี่บ่เคยเปลี่ยนใจ
มาเห็นหยัง
มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามใน มีเงินทองเมื่อไหร จะไปสู่ขอเอว
อายคือหอดเจ้า
ว่าไปไอ้
คือนางคือหอดพี่ อยากจากไกลนี้ น้องพี่เปลี่ยนใจ หา ทำงานจ้าง เก็บเงินสู่ขอสาวไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง
แต่ง
นั่งมึงแต่ฟ้า ฟ้าเอาเพียงกาย ส่วนหัวใจ กับนา ญาติแต่เรานั่งเสียงไป ไปรายการ อายเอิญสังนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ ขอบคุณผู้บริการชักสิงห์กุหลาบนะครับ ผู้บริการสุรศักดิ์บุญบาท ผู้บริการ จงจิตดวงสนาม ขอบคุณครับโอ้ยรักเก่งเลย เดี๋ยวนะครับ ขอบคุณท่านผู้บริการดงจงจิตดวงสนามหนึ่งร้อยบาท พอกันวะเนาะ เอาละครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผอจุกีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ
สำหรับ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดแถวถ่ายรูปก่อนนะครับรับรางวัลก่อนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการประภาพรนะครับตีเหล่านะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการงามนิดนะครับคุณโปนะครับทั้งสองท่านนะครับได้ขึ้นบนเวทีมอบรางวัลให้กับผู้แสดงจากสพมด้วยสุดยอดมากเลย
พี่ครับพี่โมครับออกเสียงไหมครับสพม
สพมนะครับ
เออ เออ
ทั้งสามท่านเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ตุ้มขึ้นมาครับตุ้มขึ้นมาครับ
ขออนุญาตเชิญนะครับ
นะครับตุ้มขึ้นมาครับ
มอบซองกำลังใจนะครับตอนนี้ทั้งหมดกี่ชีวิตครับ
หลายครับหลายชีวิต
หลายมากเลยนะครับเป็นจากคนสวยๆหล่อๆเลยนะครับ
พี่โมครับเราจะบังเราจะบังเขาแล้ว
ครับผม อย่าเรียกแรงหลายพี่เป็นโรคหัวใจ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ
ฝั่งนี้นะครับพี่โม
ตรงตรงฮะ
ขออนุญาตฝั่งนี้เสื้อสีดำๆทั้งสองฝั่งนะครับ
ฝั่งนี้ดีกว่านะครับเชิญเชิญมาเลยครับถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนนะครับ
แล้วผู้สนับสนุนไปไปไป
ถ่ายรูปน้องเชิญครับน้องข้างหน้าเลยนะครับ
ทิ้งผมไปคนเดียวเลย
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ หัวหน้าทีมครับรับมอบด้วยนะครับจากท่านผู้อำนวยการงามนิดนะครับ
ครูเปียกครูเปียก ยืนยืนให้ตรงครูเปียกไม่ต้องไปไหนครูเปียกกลับมานี่ครูเปียก
ท่าน นะครับ แล้วก็
เปียกกลับมา กลับมายืนให้มันตรง
อัน
เอาเถอะ บอกครูเปียกนะกลับมายืนให้ตรงเมียเจ้าของ เดี๋ยวมันจะเป็นข้าวเนี่ย เออ
โอเคถ่ายรูปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครั
โอ้ขอบคุณครับทางสพมสุดยอดมากเลยนะครับสุดยอดมากนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการงามนิดนะครับ
บ ต่ออีกหนึ่งเพลงครับพี่โม พี่โมครับต่ออีกหนึ่งเพลง
นะ มาเป็นเพลงที่เขาประกวด หนึ่งพัน บาทไงทางสพมเลือกท่านไหนครับร้องเพลงครับ
ใช่ ยัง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  พี่โมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตอันอันเพลงนี้ผมแม่นครับอันที่สี่รอบหนึ่งพันบาทมันท่าอยู่ข้างประตู
นะ อะไรครับ เอาโอเคได้งานมาเลยนะครับ
ของปป
เดี๋ยวเดี๋ยวสพมรอกันแป๊บนึงนะครับอยู่บนเวทีก่อนนะครับ
ครับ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  อ่า
ทางทางสปปจะร้องเพลงแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวจะเป็นการประกวดนะครับ รอแป๊บนึงนะครับถ้าถ้ายังไงก็ช่วยเต้นช่วยเลยนะครับนะครับบนเวทีนะครับ
ปริ เราจะร้อง
มาครับ
เราจะร้องอีก
ขอมีอะไรเปิด
สพมครับ
สปมใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่สปมจะร้องเพลงก่อน นะครับอ่ะจะเพลงหรือยังครับเดี๋ยวมาเชิญครับโอเคครับ
เตรียมแล้วครับเตรียมแล้ว ขอขอโทษด้วยนะครับท่านผู้แทนพิราธรครับเนื่องจากเราจัดไปตามลำดับที่เขาบอกกันแล้วนะไม่เป็นไรนะ โอเค อาเชิญครับเชิญโอ้ก็แต่งตัวนักกีฬาพูด ตัวนี้อาบน้ำบอก ดักลองว่าอาบน้ำเป็นตะขี้เดียดเนาะ คุณแมนพอแล้วเจ้าหมดหน้าที่แล้วคุณครูสุภวัฒน์ปานพุ่มครับเข้าไปนั่ง
แล้วตอนนี้ท่านรองบริษัทท่านมากำกับเองเลยนะครับตอนนี้นะครับหน้าเวทีโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ
ขออนุญาตครับผมได้ไหมครับลืมเข้า
อ่ะ เรื่องไม่เลยครับอันเอาเสียไม่กับบ้านน้ำเจ <laughs> ขอบคุณครับไม่เยอะครับผมนะครับ โอ้โหท่านรองผู้อำนวยการ จุฬาศึกษากำกับเองเลยนะครับ